รบกวนครับเป็นพ่อปู่พ่อปู่เจ้าแขวงเป็นใดครับ
เออพ่อปู่แท้หายดีแล้วย่างก็ได้ใส่บาตรตอนเช้าแต่ละเช้าก็ได้
เจ้า
ผ่านมานั้นแท้หมอก็บอกว่าสามเดือน
เจ้า
ไวสุดแม่นสามเดือนช้าสุดแม่นหกเดือนอีจ้าเข้าไป
ตั้งตั้งแต่เดือนไหนเนาะที่ที่หมอไป
แต่เดือนสิบสองวันที่สามเจ็ดเดือนสิบสองแล้วมาเอายาน้ำเฮีย
สอง ปีสองปีสองพันสิบแปดเนาะปีสองพันสิบแปด
แม่นแล้วมาเอายาน้ำเฮียนี่แท้
น้ำมันนี่ของเซโบของเซโบเนาะของเซโบ
เออมาเอายานำอันท่าน
เซโบ
เซโบนี่มือวันที่สิบสองกองแก้วมาเอาวันที่สิบสามเริ่มใส่ยาตัวนี้มาแล้วก็ถือว่าให้นั่นเลยบ่ได้แย่ขี้แย่เหี่ยวแล้วก็เดินได้เดี๋ยวนี้มันเดินได้กินได้นอนได้อาบน้ำผู้เดียวได้
อืม โอ้
ดีหลาย
เนาะโบเจ็บโบปวดแล้วเนาะ
จัง บ่เจ็บบ่ปวดมีแต่ต้นคอน้อยนึงก็คือว่าแหละผู้เฒ่าเราเก้าสิบสองปีแล้วเนาะ
แล้วแท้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 เพิ่นเพิ่นหมอบอกว่าเป็นเป็นน้ำเป็นอย่างครับ
เป็นมะเร็ง
ที่ใดครับ
เป็นมะเร็งออกเริ่มต้นมาจากตับ
เจ้า
ตับแต่เป็นยามได้เขาก็บ่ฮู้
เจ้า
เวลาเพิ่นสุกสมมีแต่ว่าเพิ่นมาเจ็บแอวเขาก็ไปหาหมอกระดูกหมอกระดูกก็มีแต่บอกว่าดูกเสื่อมแต่ว่าในมื้อวันที่ยี่สิบแปดของเดือนสิบสองเพิ่นล้มเป็นลุกบ่ได้กินบ่ได้นอนบ่ได้แล้วก็เอาไปโรงหมอกรุงเทพอุดรไปแล้วเพิ่นไปเช็กไปกวดเบิ่งแล้วเพิ่นบอกว่าเป็นมะเร็งเริ่มมาจากตับติดใส่ปอดลามมาหากระดูกสันหลังติดใส่ต้นคอ
เจ้า อืม
แต่มาใส่ยาตัวนี้แล้วถือว่าแอวก็ปวดหน่อยนึงแต่ว่าบ่ได้ฮ้องกินยาอันของอัน
ของหมอทางเจ้า
ศูนย์มะเร็ง กินก็กินธรรมดาซื่อๆแต่ต้นตอแม่นตัวนี้คันปวดมาไล่แล้วใส่ตัวนี้ไปเดี๋ยวนี้ใส่เซาช่วยแรงซื่อๆมือละยอด
เจ้า เจ้า
เออ
เนาะแต่ดีขึ้น
เดี๋ยวนี้ใส่บาตรแต่ละเช้าก็ได้แล้วก็ย่างเดินได้มื้อเช้าย่างออกกำลังกายได้ผู้เดียวบ่ได้สมลุกสมนั่งแง่บ่ได้แง่ขี้แง่เหี่ยวถือว่าดีหลาย
เนาะ ตั้งแต่เดือนสิบสองปีสองพันสิบแปดนี้
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งอ๋อปีสองพันสิบเก้ามานี่ก็นี่ห้าเดือนแล้วเนาะประมาณห้าเดือนได้เนาะ
เดือนหนึ่งกินยาเฮียมา เจ้า กวดนี้เป็นกวดที่สี่
เจ้าถือว่าถือว่าเราก็ปกติดีเนาะบทนักเรียนนะเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
โอเคครับยังรบกวนแค่ขอบคุณมากครับ